สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพามาเบิ่งกิจกรรมเด้อค่ะ ในวันปกติในการทำงานนี่ กินอาหารเที่ยงแล้วก็พาเด็กน้อยออกข้างนอกค่ะ มื้อนี้ก็หิมะตกค่ะ เพชรก็เลยจัดการพาเด็กน้อยเล่นอยู่ข้างนอกตลอดเด้อค่ะเด้อ
Ja.
เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อ
Klar, ferdig, hopp!
หิมะก็จะเริ่มละลาย ความคิดของเพชรก็คือ
Oi!
กวาดหิมะให้มาอยู่รวมกันค่ะ แล้วก็ให้เด็กน้อยกระโดดแหน่ แล้วก็เวลาหิมะละลาย
Klar, ferdig.
ถึงว่าในพื้นละลายไปแล้ว เราก็ยังสิมีหิมะเล่นอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะกิจกรรม
Oi, oi.
ในวันที่มีหิมะค่ะ
Ja.
ก่อนจะเข้าไปกินอาหารเที่ยงหรือว่าอาหารตอนบ่าย 3ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ
Oi, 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 høyer du enn meg?
นี่ล่ะค่ะกิจกรรมข้างนอกค่ะ อย่างที่รู้ก็คืออากาศหนาว ดังนั้นเพชรก็ต้องหากิจกรรมพาเด็กน้อยเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราสิยืนเบิ่งเด็กน้อยเล่นอย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ เราก็ต้องหากิจกรรมเสริมเติมแต่งบางทีก็ให้เขาเล่นเอง บางทีก็เป็นผู้นำค่ะ มื้อนี้เพชรขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรต่อๆไปเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ